พี่จะสอนวิธีการชำระเงินผ่านธนาคารค่ะ ถ้าชำระผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารนะคะ สามารถชำระผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารได้ 2 ธนาคาร ธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารกรุงศรีก็ได้ค่ะ หรือว่าน้องคนใดนะคะ ถ้าจะชำระผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ก็สามารถชำระผ่านได้แอปพลิเคชันได้เฉพาะธนาคารกรุงไทยเท่านั้นค่ะ วิธีการชำระเงินนะคะ ก็ให้น้องไปที่เมนูจ่ายบิลค่ะ แล้วก็ไป search ที่ตรงช่องค้นหานะคะ ช่องค้นหาพิมพ์เลขเลยค่ะ 8335 8335 นะคะ จะเป็นเลขรหัสของ การชำระเงินค่าใบสมัครเท่านั้นนะคะ พอใส่เลข 8335 แล้วกดมันขึ้นว่าราชมงคลอีสานให้หนูกดเลือกเลยค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานข้างล่างมันจะวงเล็บว่า 8335 ให้เลือกตัวนั้น พอเสร็จแล้วค่ะ ตัวระบบเนี่ยมันจะถามหาช่องรหัสนักศึกษากับเลขที่ใบชำระเงิน นะคะ ทีนี้ให้หนูย้อนกลับไปดูตัวใบเสร็จค่ะ ตัวใบเสร็จของน้องนะคะ ให้น้องเลื่อนลงมาดูที่ด้านล่าง ตรงที่เขียนว่าสำหรับเจ้าหน้าที่ธนาคารค่ะ ref 1กับ ref 2นะคะ ref 1ค่ะ ก็คือกรอกในช่องด้านบน ช่องด้านบนคืออะไร รหัสนักศึกษาค่ะ ส่วน ref 2นะคะ ref 2เนี่ยให้กรอกที่เลขที่ใบชำระเงิน ไปดูที่ ref 2เห็นไหม ref 2เนี่ยใส่เลขที่ใบชำเดี๋ยวนะคะ ref 2เนี่ยให้กรอกตัวนี้ ตัว ref 2เนี่ยให้มากรอกตัวที่ด้านล่างเลขที่ใบชำระเงินค่ะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปค่ะ 300 บาท แล้วก็กดถัดไป ก็จะเป็นการชำระเงินของทางมหาวิทยาลัยเสร็จเรียบร้อยเสร็จสิ้นค่ะ